ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขาภูดอน อำเภอบ้านฉาง ระยองครับ เดินมาเที่ยวตรวจสอบพื้นที่ครับ เดินเที่ยวเขาด้วยครับ เนี่ยครับผม ก็เก็บภาพมาให้ชมครับ อาจจะเดินลำบากหน่อยครับผม นะครับ เนื่องจากต้องเอาไม้ละหน้าไปตลอดครับ เราไม่รู้เลยว่านายพรานได้มีการ ผูกปืนผูกหรือเปล่าครับ เราก็ต้องเลาะเลาะไปครับเพื่อความปลอดภัย ไอ้ปืนผูกนี่ ถึงจะเก่าแต่ก็ สามารถที่จะปะทุระเบิดได้ตลอดครับ นี่ครับร่องรอยของหมูป่าครับ มาหาหยกกล้วยกินครับนี่ เงียบสงัดเลยครับ มีแต่เสียงผมเนี่ยครับ <laughs> ไม่รู้จะหลงป่าเปล่าครับในวันนี้ เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี ครับ อี พี หนึ่งอะไรไล่ไปเรื่อยๆครับ เนื่องจากว่า จะยาวหน่อยครับ นี่ครับธรรมชาติครับ ภูเขาจอมเดเอ้ยภูเขา จอมแหครับ เทือกเขาหัวหาดนางหยองระยองนะครับ พามาชมครับ นี่ครับ